คุณสิริพรช่วยเล่าเป็นพยานจากเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ ก่อนอธิษฐานคุณสิริพรรู้สึกปวดที่ไหนคะ
ปวดตั้งแต่สันหลังเนี่ยค่ะขึ้นมาที่คอสองข้างแข็ง แล้วก็วิ่งขึ้นศีรษะ วิ่งขึ้นศีรษะเหมือนพุ่งออกไปเลยค่ะ
ค่ะพออธิษฐานแล้ว
ใช่ค่ะพุ่งออกไป แต่ก่อนที่จะมาม่าจะถามว่าใครที่เคยมีวิญญาณ ไม่อายนะคะ ว่าเคยถูกข่มขืนไหมตั้งแต่เด็กยังไม่7 ขวบเลย นะคะ กับญาติทางพ่อ
โอเคก่อนหน้านั้นก่อนที่จะถามรู้สึกปวด
ปวดค่ะปวดขึ้นหมดเลย ปวดขึ้นสองบ่าขึ้นคอ แล้วก็วิ่งขึ้นไปที่หัว แต่พอได้มาม่าถามแล้วก็อธิษฐานเผื่อหาย หายเลยหายแบบว่าไม่เป็นเพราะอาการนี้เป็นมา
ตอนนี้หายเลยเนาะ
หายแล้ว
ขอบคุณพระเจ้า นะคะขอบคุณพระเจ้า มันเป็นรากเนาะที่เราขมขื่นที่เรานึกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ให้อภัยแต่พอเอ่ยประกาศให้อภัยและอธิษฐานปลดปล่อย อาการปวดนั้นหายเลย
หายเลยค่ะ
มันพุ่งขึ้นไปเลย
พุ่งเลย
โอเคขอบคุณพระเจ้าแล้วตอนนี้รู้สึกไงคะ
รู้สึกโล่งสบายทุกอย่างข้างในนี้มีสันติสุขเหมือนกับว่า เราได้รับการ ชำระได้รับความรักอย่างแท้จริงไม่เพราะว่าพระองค์ มีความ วิ่งเข้ามาอย่างหนึ่งก็คือที่หญิงร่วมประเวณีพระองค์บอกไม่เอาผิดเลย ได้ยินเสียงนะ
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณมากนะคะของพระเจ้าได้รับพระเกียรติผ่านคำพยานนี้ของคุณ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึงเมื่อกี้ บอกว่า ตั้งแต่เด็กแล้วหลังจากที่ถูกกระทำชำเราและมีอาการอะไรคะ
ค่ะมีอาการแบบว่าเราเนี่ยพอนึกแบบมันเหมือนอาการแบบไม่นั่นตัวเองอ่ะแบบ ไม่ยังไง คือรู้ว่าตัวเองตรงนี้มันเป็นปมด้อยเนาะ แล้วก็ที่สามีหย่าที่สามีอะไรคือไม่รู้ว่าตั้งแต่เด็กมาเลยอ่ะ จะรู้สึกว่าถ้าปวดหัวแล้วมันจะวิ่งขึ้นมันเหมือนมันหัวมันจะแตกขึ้นไปแล้วเราก็ต้องทุบแบบนี้
ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นมาตลอด
ใช่ค่ะ แต่พอมาเชื่อได้26 ปีพอเชื่อเนี่ยก็อาการก็ค่อยๆหายไป
ค่อยหายไป
แต่6 ปีแรกนะคะยังเป็นหาย
แล้วเมื่อกี้นี้อาการนั้นกลับมา
อาการนั้นมันพุ่งมันกลับมา
มันกลับมา
ใช่ค่ะมันกลับมาที่มาม่าอธิษฐานเผื่อว่าอะไรที่มันเป็นมันจะไม่ซ่อน มันจะสำแดงออกมา มันก็เป็นอาการปวดขึ้นมานะคะแถวคออย่างหนักเลยนะคะแล้วก็วิ่งขึ้นไปที่ตรงเนี้ยตรงที่เราเคยปวดคือกลางกระหม่อมศีรษะมันปวดแบบมันปวดมันจะ
ไอ้ที่ซ่อนอยู่มันขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วพออธิษฐาน
ค่ะมันวิ่งขึ้นแล้วมันหลุดโป้งไปเลย
โค้งไปเลยขอบคุณพระเจ้า
โป้งไปเลย
โอเค เอ่ยขอบคุณพระเจ้าหน่อยไหมคะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเยซูค่ะ
เจ้ายิ่งใหญ่
ขอบคุณพระเยซูค่ะ